อยากลอง รถเด็กนครพนมหน่อยอ่ะ
โอ้โหมาจากเมืองกรุงมาเที่ยวเยี่ยมถิ่นคนอื่นนี่ขนาดนี้เลยเหรอ
เอา ต้องอย่างนี้แล้วเห็นว่ารถเองแรงกินบิ๊กไบค์อยากรู้ กินจริงไหม
เอาตัวไหนมาแข่งกับผมเนี่ย
พี่เอาสามร้อยมา
เจ๊ต้องสามร้อยมาโอ้โห
มันจะดูกันว่ารถเข็นหำน้อยจะแรงแค่ไหนกันเชียวโถได้ข่าวว่ากินบิ๊กไบค์อ่า ไปยัง เฮ้ย เยี่ยม โอ้โหสับเกียร์ว่าวดูมันไปดิโอ้ย กราบสวัสดีครับอยู่กับเฟิร์สบ้านร่มนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับแล้วเราก็ได้ยก แซด สามร้อยคันนี้มาด้วยนะฮะ เพราะว่าเราจะมาท้าแข่งกับเขตหำน้อยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านเขตหำน้อยแล้วนะครับผมเราอยากรู้ว่าจะโดนเขตหำน้อยกินหรือเปล่านะครับได้ข่าวมาว่ารถเขาแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ อ้าว อะไรเนี่ย
ไปครับ
อยากลอง รถเด็กนครพนมหน่อยอ่ะ
โอ้โหมาจากเมืองกรุงมาเที่ยวเยี่ยมถิ่นคนอื่นนี่ขนาดนี้เลยเหรอ
เอา ต้องอย่างนี้แล้วเห็นว่ารถเองแรงกินบิ๊กไบค์อยากรู้ กินจริงไหม
เอาตัวไหนมาแข่งกับผมเนี่ย
พี่เอาสามร้อยมา
เจ๊ต้องสามร้อยมาโอ้โห
ได้ข่าวว่ารถเองแรงเองยาวขนาดไหนกับพี่เนี่ย
เอาโซนิกเลย
นี่
เฮ้ยผมต้องกลัวไหม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
ต้องลองได้นะ
เอาเอา
ไปได้นะ
โอเคเดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยวรอผมแป๊บ
ได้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 
สักครู่สักครู่นี่
เก่งไม่กลัวกลัวช้าดิเนี่ย
โอ้โหผมแรงไม่กลัวกลัวโม้มากกว่า
อุ้ยโอ้ยจบแล้ว
จริง แรงไม่กลัวกลัวโม้มากกว่านี่ดูดูคนดู
ไม่มี
ฝากด้วยสีวาวนครพนมอ่ะ นี่สีวาวนครพนมนะหรือจะเอาคันนี้พี่
อ่ะ
เดี๋ยวคันนี้ดีกว่า
คุยคันไหนก็ได้ครับผมผมไม่กลัวอยู่แล้วดู แค่นี้
มามาถิ่นขนาดนี้ผมต้องกลัวไหมเนี่ย นั่นแหละ
แค่นี้โอ้โหรถคันแค่นี้เองครับจะเอาอะไรมาสู้ผมโอ้โห
โอ้โหมีบิ๊กไบค์โอ้โหบิ๊กไบค์
เออ อ่ะเอาอะไรมาสู้ผม
จิ๋วแต่แจ๋วอ่ะจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะ
เอ้ย
พี่รู้จักคำนี้ไหมจิ๋วแต่แจ๋วอะ
เล็กพริกขี้หนูอ่ะพี่
ไม่รู้อะยังไม่เห็นนะก็ต้องเห็นอยากเห็นน่ะ
โอ้
เออ
ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูสักครู่สักครู่ เดี๋ยวเราทำดีเลย์คันนี้แป๊บ
มันจะดูกันว่ารถเข็นหำน้อยจะแรงแค่ไหนกันเชียวโถได้ข่าวว่ากินบิ๊กไบค์อ่า ไปยัง เฮ้ย เยี่ยม โอ้โหสับเกียร์ว่าวดูมันไปดิโอ้ย ออกตัวแพ้ออกตัวแพ้โอ้ยไม่ยอมหรอกออกตัวก่อน โดนเป็นทุ่งดิ สวัสดีครับ โอ้โหดูเขาครับ ไม่ทันจริง ตอนออกตัวเกียร์มันติดอ่ะ โอ้เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเกียร์ก่อนแป๊บนึง เกียร์มันตบไม่ลงว่ะ เมื่อกี้ออกเกียร์สองอ่ะ
อ๋อคิดอยู่ทำไมช้ายัง
เนี่ย เอารถห้างๆมาแข่งกับเขาตายตายตาย อายก็ชิบหายแล้วเนี่ยมาไว้ไม่ยอมหรอกออกตัวแหม ผมกินผมเป็นทุ่งครับทุกคน ไม่ได้ไม่ทัน ไม่ทันจริง ผมไม่ยอมอย่างนี้ผมไม่ยอมผมมีตัวแข่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะ แม่งเอ้ย โอ้ยโดนเป็นทุ่ง โดนเป็นพุ่ง อะไรเนี่ย แม่งร้อยเจ็ดสิบยังไม่ทันเลย มันจะแรงไปไหนวะ ไอ้ต่อ มาต่อมาต่อของถมมาต่อแม่งเอ้ยอะไรวะ ไอ้หมอตัวขี้โกงปะวะ ฮะหมอตัวขี้โกงอ่ะโอ้อะไรวะ
โกงไงอะพี่
ยังไม่เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวแข่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีไหมดีอีก
ไอ้ต่อต่อเลย
อะไร
เอาดิ
โอ้ยตอนมึงย้ายทีมกูเหรอ
ผมไม่เอาเลยเหรอ
อย่า
เอ้ากูกูอยู่ทีมใครกันเนี่ยวะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวช่วยกันหน่อย
เออ
มาเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจะมาขับแทนพี่เขาแล้วครับผม
อ่าต่อให้ไอ้ต่อ
ผมไม่ไหวอ่ะเมื่อกี้ร้อยเจ็ดเอ็ดครับตามไม่ทัน
อ๋อโอ้โหเราเจ็ดสิบเอ็ดตามไม่ทัน
โอ้โห น่าเราอ้างมางั้นแหละนะพี่โกง สู้ไม่ได้ครับโอ้โหร่างโมโหที่ผายอะไรวะสายยกมาถึงนี่ ดูดูดูเขาทำดูเขาทำ
ดูน้ำมันเฉยๆน้ำมันเยอะไหม
ดูเขาทำ โคตรหงุดหงิดครับทุกคนแม่งเอ้ยเฮ้ยเอาให้ชนะนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงไก่ตัวหนึ่งน้อง
โอ้ยกินไก่ไม่ได้ครับ
เฮ้ย โอ้ย
ต้องรอดูขากลับแล้วทุกคน โอ้โหกูออกรถกูออกตัวไม่ได้แล้วของมึงนี่หว่ากูต้องให้กูออกก่อน
แล้วผมวันนี้ก็ สรุปผมสู้เขตทำน้อยไม่ได้นะครับ แต่ป๋าต่อสู้ได้นะครับ สรุปไปที่คนขับนะก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลย <laughs> โอเค
เฮ้ยกดไลค์ดิ
กดไลค์เจอกันคลิปหน้าอีกนานหน่อย